อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาเทตังโสอีโสตังยุริอิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องบูชาด้วยจิตอันบริสุทธิ์
คนขนานนามให้ตรงนี้เรียกว่าเนสเซอรี่กุมารทองนั่นเอง
การช่วยเหลือญาติโยมที่มีความทุกข์ในใจ
ก็ถูกเลขทั้ง 15 คนค่ะ ก็เลยมาแก้ให้พวกเขาค่ะ
ให้ลูกชายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คนเขาเอาโฉนดที่ดินมาเหน็บไว้กัน
เหรอ
แล้วก็ขอให้ขายที่ได้
กุมารทองสมบัติเนี่ยคือเทพองค์หนึ่ง
สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยครับ พาท่านผู้ชมมาที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักนอสเซอรี่ที่ไม่ธรรมดา นั่นก็คือนอสเซอรี่กุมารทอง มากมายแค่ไหนดูจากน้ำแดงที่ทุกคนซื้อมาถวายครับแหมพร้อมแล้วไปลุยข้างในเลยครับ พี่มาร์คสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่มาร์คแนะนำตัวหน่อย
ครับก็ผมชื่อมาร์คนะครับเป็นเจ้าที่วัดไผ่ล้อมครับผม
กุมารทองมากมายเนี่ยมีกี่ตนกี่องค์ครับพี่
ด้านหลังเนี่ยที่เรียกว่าเนสเซอรี่กุมารทองเนี่ยไม่เคยนับเลยนะครับว่ามีเยอะแค่ไหนแต่ว่าต้องมีแบบเป็นหลักพันขึ้นแน่นอน
หลักพันนี่ได้มาจากไหนอย่างไรบ้าง
เป็นกุมารที่คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเขานำมาคืนบ้างเลี้ยงแล้วอาจจะไม่ประสบความสำเร็จบ้างหรืออะไรเงี้ยก็เลยเอามารวม
ครับ
แล้วก็พอมันเยอะขึ้นเนี่ยก็เลยเขาก็เลยเรียกกันว่าเนสเซอรี่กุมารทอง
แล้วมีกุมารทององค์ไหนที่มีประวัติบ้างไหมพี่
กุมารตรงนี้นะครับมีชื่อเลยก็คือเป็นกุมารที่หลวงปู่ท่านเลี้ยงไว้
ครับ
มีชื่อว่ากุมารสมบัติครับผม
หลวงปู่นี่คือหลวงพ่อพูน
ใช่ครับผม
ฮะชื่อว่าอะไรนะ
กุมารสมบัติ
กุมารสมบัติองค์ไหนครับพี่
ใช่องค์ประธานตรงนี้เลยครับผม นี่คือเนสเซอรี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่เลยตรงนี้เลย
อ๋อ พี่ใหญ่ดูแลน้องๆฝั่งนี้
ใช่ครับผม
แล้วฝั่งนี้ที่มันแปลกๆคือเนี่ยกุมารทองเนี่ยอันนี้ก็แปลกนะผมว่าเมื่อก่อนนี้ฮิตมากเลยนะ
ใช่ครับผม
ไปขึ้นเครื่องบินก็อุ้มไปด้วย
ก็ต้อง เขาจะเรียกกันว่าตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยบางคนเขาอาจจะเคยเลี้ยงแล้วอาจจะ ไม่มีเวลาแล้วหรือว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เขาก็เอามาคืนเราบางทีเวลาเขาเอามาคืนหรือเอามาวางไว้เขาไม่เรียกว่าคืนเพราะไม่ใช่ของเรา
ครับ เอามาฝากไว้
เอามาฝากไว้บางทีเขาเอามาฝากไว้เนี่ยก็มีโอกาสได้เจอคนที่เอามาฝากก็เลยสอบถามบางทีเขาอาจจะบอกว่าองค์นึงเนี่ยโหพี่ผมหนูบูชามาองค์นึงแบบ 20,000 30,000
โอ้โห
เลยทีเดียว
2-3 หมื่น
ใช่
แต่ก็เลยมาฝากไว้
ใช่แล้วก็แต่ว่าก็จะมีกุมารเก่าที่เราเห็นเนี่ยบางองค์เนี่ยเป็นของพระเกจิอาจารย์
ครับ
อาจจะเกิดเหตุชำรุดหรืออะไรก็แล้วแต่เขามาคืนไว้บางองค์ก็อาจจะมีมูลค่าแบบเขาเรียกว่าตรงนี้ต้องบอกว่าประเมินมูลค่าไม่ได้
โอ้โหท่านผู้ชมประเมินมูลค่าไม่ได้อย่างองค์ใหญ่ๆอย่างนี้ดูดิ
ครับ
นี่
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นของโบราณเลยแบบว่าตั้งแต่แบบ40-50ขึ้นไป
40-50 ปี
ใช่
กุมารทองที่นำมาทิ้งตามจุดต่างๆของวัด หรือนำมาฝากไว้เป็นกิจลักษณะ จะมาจากหลากหลายพื้นที่ จึงมีรูปร่างอันแปลกตาแบบที่ไม่ค่อยได้เห็น และไม่เพียงแต่กุมารทองเท่านั้น เพราะทั้งนางกวักหรือวัตถุมงคลอื่นๆ ที่เนอร์เซอรี่แห่งนี้ก็นำมารวมกันไว้อีกด้วยแหละครับ
มีเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆบ้างไหมพี่
เวลาคนนำของเล่นมาถวายเนี่ย
ครับ
สมัยนี้มันจะมีรถของเล่นที่เป็นรถบังคับ บางทีก็แบบมีเล่นเองบ้างอะไร
ฮะ
ใช่บางทีมีเด็กๆมาเล่นอาจจะเห็นแบบเด็กอาจจะมาเล่นแค่คนสองคนแต่ว่าทำไมรู้สึกมันคึกคื้นเหมือนคนมาเล่นเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเวลาคนมาที่ตรงเราเนี่ยเรื่องการเล่นของเล่นกุมารเนี่ยหรือว่าเด็กถ้าอยากเล่นเนี่ยเราจะไม่ได้ห้ามเขาสามารถแบบเอ้ยขอหยิบเล่นได้อะไรเงี้ย
เล่นของน้องๆที่มา
ใช่ที่เขาใช่มาเล่นได้
นี่ได้เลย
ตลอดการถ่ายทำก็จะมีคนหมุนเวียนเข้ามาหาที่เนอร์เซอรี่กุมารแบบไม่ขาดสาย โดยมีเป้าหมายคือการขอพรให้สมดังใจหวัง ซึ่งหลักฐานก็คือของแก้บนมากมายที่เรียงรายตรงบริเวณนี้ แต่เขามาขออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ ให้มีโชคลาภครับเพิ่งมาครั้งแรกเลยครับไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่เหมือนมีอะไรโดนใจให้มาก็ขับรถมาเรื่อยๆครับจากสมุทรสาครมา
ตั้งใจมาไหว้กุมารสมบัติค่ะ ขอโชคลาภค่ะ พอดีมีคนฝากมาถวายค่ะ คือมีคนฝากมา 15 คนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถูกเลขทั้ง 15 คนค่ะ ก็เลยมาแก้ให้พวกเขาค่ะ
ได้ทุกครั้งเลยไหม
ว่า ได้ทุกครั้งค่ะ ถ้าด้านโชคลาภก็คือได้ทุกครั้งค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มาขอโชคขอลาภ แล้วก็ต้องมีถวายของเล่น
ใช่ครับ
ของเล่นเนี้ยผมดูมีนิดเดียวเองอ่ะจริงๆแล้วมันมีเยอะไหม
ก็ต้องบอกว่าเมื่อวันเด็กที่ผ่านมาเนี่ยของเล่นเนี้ยเราได้นำไปบริจาคให้กับศูนย์พัฒนาเด็กต่างๆนะครับของเล่นเนี่ยมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นรถของเล่น
ครับ
จักรยานคันเล็กจักรยานคันใหญ่เนี่ยเราก็จะนำไปมอบตามสถานที่ต่างๆให้ความเหมาะสมอย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าใครมาแก้บนด้วยจักรยานคันใหญ่อย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็จะนำไปมอบให้เด็กในถิ่นทุรกันดารที่แบบเขาเรียกว่าเดินทางไปโรงเรียนได้ส่วนจักรยานเล็กๆเนี่ยเราก็ไปตามศูนย์เด็กที่เป็นเนสซอรี่ต่างๆ
อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นน้ำแดงอ่ะมันมาเยอะๆทำยังไง
โรงเรียนไหนที่แบบเขามีการจัดกิจกรรมต่างๆเนี้ยก็สามารถทำหนังสือมาขอน้ำแดงได้แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อน้ำฝนเนี่ยท่านเข้าไปเขาเรียกว่าสอนธรรมะในเรือนจำเราก็จะนำน้ำแดงเนี้ยเข้าไปให้ผู้ต้องขังในเรือนจำด้วย
ครับ แล้วคนที่มาขอกุมารทองส่วนใหญ่ขอเรื่องอะไร
กุมารสมบัติเนี่ยจริงๆขอได้ทุกเรื่องเราอยากจะขอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถขอได้เลยอย่างเช่น มีคนขอเรื่องการขายที่ก็มีเขาก็จะเอาโฉนดเนี่ยมาเหน็บฝากไว้กับกุมารสมบัติอะไรเงี้ยฝากไว้แล้วก็ไปกระซิบข้างรูปเหมือนอย่างเงี้ยขอให้แม่ขายที่ได้นะถ้าขายที่ได้เดี๋ยวจะเอา
อือฮึ
ของเล่นมาถวายเอานี่มาถวายหรือว่าจะมาทำบุญให้ที่วัดกุมารเนี่ยเขาแบ่งเป็น2แบบก็คือมีทั้งกุมารเทพ
ครับ
และก็กุมารพายกุมารพายเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันทั่วไปก็คือเรียกวิญญาณเด็กไม่ว่าจะทำแท้งตายท้องกลมอะไรก็แล้วแต่ให้เข้าไปอยู่ในเด็กที่เป็นกุมารส่วนกุมารอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นกุมารที่เขาเรียกว่าเป็นเทพองค์น้อยๆองค์หนึ่ง
อือฮึ กุมารสมบัติจริงๆเนี่ยมากี่ปีแล้วมาอยู่นี่กี่ปียังไงบ้างพี่
ต้องบอกว่าตามประวัติความเป็นมาเนี่ยย้อนไปเนี่ยตั้งแต่ช่วงแบบ249กว่าเลยพระเดชพระคุณหลวงปู่พูนเนี่ยท่านได้นำกุมารสมบัติมาเนี่ยจากจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนั้นท่านไปเป็นเหมือนพระคู่สวดและท่านก็ได้นำกุมารสมบัตินั้นกลับมาไว้ที่วัดพอกลับมาไว้เนี่ยท่านเอามาไว้ที่กุฏิของท่านเลยแล้วก็มีคนแบบเหมือนมาไหว้ขอพรแล้วสำเร็จ
ครับ
มันก็เลยแบบขยายแล้วก็แบบมีคนเอากุมารต่างๆมาคืนเงี้ยก็เลยขยายใหญ่โต
นอกจากการขอพรหรือถวายของก็ยังสามารถเขียนชื่อเราและคนที่รักลงยันต์นำไปแขวนด้านบนเพื่อฝากโชคฝากดวงกับกุมารสมบัติได้อีกด้วย และต่อไปพี่มาร์คจะพาเราไปพบกับหลวงปู่พูนผู้เป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมดของเนอร์เซอรี่กุมารทองแห่งนี้นั่นเองครับ
และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่วิหารนะครับซึ่งบอกเลยว่าด้านหลังของผมก็คือสรีระสังขารของหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนี่เอง
ครับผม พระเดชพระคุณ หลวงปู่พูนนะครับหรือว่าพระมงคลสิทธิการ
ครับ
นะครับก็เป็นท่านเป็นพระเกจิที่แบบเขาเรียกว่าชาวจังหวัดนครปฐมและชาวไทยเนี่ยให้ความเคารพนับถือหลวงปู่เนี่ยท่านเก่งเรื่องเมตตามหานิยมเวลาใครมาไหว้ขอพรหลวงปู่เนี่ยก็จะแบบมีความสุขแล้วก็กลับไปก็ประสบความสำเร็จสรีระสังขารของหลวงปู่เนี่ยถ้าไทยมาเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องมาเห็นก็คือโลงที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยคือเป็นโลงแก้ว
ครับ ครับ
และด้านบนเนี่ยก็เป็นมุงลวดก็คือสามารถมีอากาศถ่ายเทได้เป็นปกติสรีระสังขารท่านเริ่มเปลี่ยนกลับมาเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีทองตั้งแต่หัวไหล่ท่านช่วงนี้นะครับด้วยความที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พูนเนี่ยท่านมรณภาพละสังขารเนี่ย
อือฮึ ครับ
วันวิสาขบูชา
อือฮึ
ทางวัดไผ่ล้อมเนี่ยก็เลยถือเอาวันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นวันไหว้ครูปีละหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันก็คือจะมีโอกาสได้นำสรีระสังขารเนี่ยของหลวงปู่เนี่ยลงมาเขาเรียกว่าเปลี่ยนผ้าครองจีวรแล้วก็ทำความสะอาดสรีระสังขารของท่านช่วยกันทำความสะอาด
ครับ
เอาวัสลีนทาเอาแอลกอฮอล์เช็ดก่อนอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสุดท้ายสำคัญเลยก็คือเขาจะมาแล้วมาให้หลวงปู่ลงกระหม่อมให้
ครับ ปีนี้ผมขอมาด้วยนะ
ได้เลยครับยินดีถ้าใครตั้งใจมานะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีเปลี่ยนผ้าครองหรือว่าพิธีวันไหว้ครูเนี่ยใครตั้งใจมาผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่าประสบความสำเร็จ
จองคิวเลยนะ ตั้งใจตั้งใจ
ใช่
กุมารทองที่เยอะๆทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เกิดจากที่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยนำมาทิ้งไว้ที่วัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนเนี่ยท่านเห็นแล้วท่านก็เอานำมารวมกันท่านใช้จิตอธิษฐานเรียกญาณบารมีของเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้น
ครับ
มาปกปักรักษาถึงได้บอกว่ากุมารสมบัตินั้นคือเทพองค์หนึ่งเวลาคนมากราบมีความทุกข์ใจ ที่มาปรึกษาหลวงพ่อพูนท่านก็บอกให้ไปติดต่ออธิษฐานบอกกุมารสมบัติคนก็มาอธิษฐานขอพรจากกุมารสมบัติมายุคที่อาตมาภาพมาอยู่ที่วัดไผ่ล้อมนั่นน่ะก็จะได้เห็นเรื่องราวของกุมารสมบัติเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะ การช่วยเหลือญาติโยมที่มีความทุกข์ในใจ
ถ้าหากว่าบางคนอยากจะนำกุมารเนี่ยมาฝากไว้อีกทางวัดจะทำยังไง
โยมครับคือญาติโยมเนี่ยสิ่งไหนที่เกิดความทุกข์ใจสิ่งไหนที่จะช่วยญาติโยมได้โดยที่ไม่เหนือตาป่าแรง
ครับ
เราก็จะช่วยหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากเห็นญาติโยมมาแอบมาทิ้งโยมจะเห็นว่าวัดไผ่ล้อมนั้นมีความเป็นระเบียบมีความเป็นเรียบร้อยมีความสะอาดอยู่ในวัดสิ่งไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่มีคุณค่านำมาวางไว้ตรงสิ่งที่มีคุณค่า
ใช่ ครับ
มันจะมีคุณค่าขึ้นมาต้องบอกนะครับว่ากุมารสมบัติเนี่ยเป็นประธานใหญ่ในการสร้างวัด
ครับ
สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลเกิดจากกุมารสมบัติทั้งนั้น
ครับ
อาตมาภาพมีหน้าที่เป็นพนักงานคอยรับใช้กุมารสมบัติ
ครับ
ตามรอยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนอาตมาภาพเนี่ยก็ดึงเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
ครับ
เข้ามาอยู่ในวัดก็โดยการประสานงานนะครับกับโรงพยาบาลในจังหวัดนครปฐมก็คือโรงพยาบาลนครปฐมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในวัดไผ่ล้อมเลยก็จะมีหน่วย ในการเจาะเลือดตรวจเบาหวาน ความดันหัวใจโรคไต
ครับ
ภายในวัดเลย
โอ้โห
เช้าๆนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยก็จะมีญาติโยมมารอที่หน้าประตูวัดเนี่ยตั้งแต่ตี 5คือลดความแออัดที่จะต้องเข้าไปโรงพยาบาลไปกระจุกกันอยู่ในโรงพยาบาล
ถ้าหากว่ามีญาติโยมอยากจะมาบูชากุมารทองที่อยู่ด้านหลังได้ไหม
ที่มาตั้งอยู่นี้ไม่ได้ให้ญาติโยมมาบูชา
อ้าว
มีแต่เพิ่มนะฮะโยม
โอ้โห
ไม่มีลดนะวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็แต่เราต้องเคารพศรัทธาด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจ
ครับ ครับ
เหมือนกับเราเนี่ยหยอดกระปุกไปเรื่อยๆเติมกำลังใจให้กับตัวเราเองในการดำเนินชีวิตแล้วโยมนั้นจะกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสมประสงค์จำนงหมายนั่นเอง
ครับ พระอาจารย์บอกว่าเรื่องเติมกำลังใจวันนี้ผมขอกำลังใจหน่อย
ก็ไม่มีอะไรนอกจากตำรับตำราที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนท่านก็มีการเจิมแป้งมงคลณเมตตาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ญาติโยมนั่นเองครับ
ครับ ได้ครับกราบขอบคุณครับท่านครับและถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ด ๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
ขอความสำเร็จสมปรารถนาจงบังเกิดมีแก่ท่านและครอบครัว ด้วยเทอญ อ้าวสมปรารถนา แล้วก็ทำงี้ทำมือเงี้ยอธิษฐานลูบไปเงินทองไหลมานะชายตีแล้วลูบขึ้นไป
สาธุครับ
นั่นนะ จะได้สมปรารถนาความสำเร็จ
<laughs> ครับจะต้องไปขอหลวงพี่สักองค์ละ ครับ
นี่เราก็แจกกันนะปี46ครับ ปี 2546 แจกทีมงานกัน
อืมโอ้โห ครับ